นี้ก็ได้มีโอกาสนะครับนำน้องๆจากญี่ปุ่นนะครับมาร่วมนะครับกับพี่ๆจากสาธารณรัฐเกาหลีนะครับมาร่วมจัดโชว์ศิลปะนวดไทยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษนะคะ วันประกาศวันนวดไทยนะคะ ในประเทศเกาหลี แล้วก็อาจารย์ดิวก็นะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่เดินทางนะคะพร้อมๆกับ ลูกศิษย์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่ซึ่งปีนี้ก็เป็นแชมป์นะคะของอะไรนะคะ
ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นแชมป์โลกนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก่อนอื่นนะครับนะผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านทูตนะครับธารินสายรัตน์นะครับ ท่านได้ไปอยู่อเมริกานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้เชิญผม นะครับไปร่วมแสดงแล้วก็โชว์ที่วอชิงตันดีซีนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นคนบุกเบิกนวดไทยแล้วก็ทำให้นวดไทยในสหรัฐอเมริกานะครับโด่งดังแล้วก็บูมขึ้นมานะครับแล้วก็ผมก็หวังว่าปีนี้นะครับแล้วก็ปีถัดไป ถ้าท่านทูตยังอยู่ที่เกาหลีนะครับนวดไทยในเกาหลีนะครับจะเป็นที่รู้จักแก่สายตาคนเกาหลีแน่นอนครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะ ท่านแรกนะคะ เป็นแชมป์ปี 2023 ค่ะ แชมป์อะไรนะคะ
อันนี้นะครับจะเป็นน้องปนัดดานะครับสินสวัสดิ์นะครับ จากประเทศไทยนะครับน้องเป็นแชมป์โลกนวดไทยนะครับปี 2024 นะครับ
อ๋อ 24 นะคะ
เอาน้องแนะนำตัวก็ได้นะครับพูดไปด้วยเอาภาษา
น้องฝันคะ รบกวนแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมจ๊ะ จ้า
안녕하세요。皆さんこんにちは。私はファンです。タイ出身で日本に住んでいます。สวัสดีค่ะ ชื่อฟันนะคะ เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ
일 본에서 살고 있는 관이라고 합니다.
ขอบคุณมากเลยนะคะ
น้องฝันนะครับก็เป็นมีศิลปะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ มีเอกลักษณ์ตัวเอง ก่อนอื่นนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับพูดเกี่ยวกับนวดไทยก่อนนะครับ สืบเนื่องมาจากปี 2019 นะครับทางองค์กรยูเนสโกนะครับ ได้สถาปนานวดไทยนะครับให้เป็นมรดกโลกนะครับ
ช่วยแปลภาษาเกาหลีนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ไม่ทันแล้วมั้ง <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับทางยูเนสโกนะครับได้สถาปนานวดไทยนะครับให้เป็นมรดกโลกนะครับที่ ไม่สามารถจับต้องได้นะครับที่ จับต้องไม่ได้นะครับซึ่งทางญี่ปุ่นนะครับทางสวิตเซอร์แลนด์ทางยุโรปนะครับทางสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการจัดแข่งขันนวดไทยต่อเนื่องตั้ง3ปีนะครับทางญี่ปุ่นเราก็ส่งไปนะครับทางอเมริกานะครับก็มีการแข่งขันทุก state ของการแข่งขันนวดไทยเลยนะครับ
유산문화 유네스코 이런 นวดไทย 이렇게 세계적으로 이거 인정한 นวดไทย입니다. 네, นวดไทย 무슨 뜻이냐면 타이 마사지라는 뜻입니다. 아, สวัสดีค่ะ 와.
สังเกตนะครับแต่ละศาสตร์แต่ละศิลป์ของนวดไทยเนี่ยทุกคนจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะครับโดยรวมแล้วนะครับนวดไทยเราจะมีอยู่2ประเภทนะครับก็คือนวดเชลยศักดิ์
ค่ะ เฉลยศักดิ์นะคะ
แล้วก็นวดราชสำนักนะครับ
ราชมือชาอย่างเงี้ยค่ะ ท่านี้สามารถแก้อาการได้ไหมคะ
มือชา
손이 저리거나
พยาบาลวัฒนนครจังหวัดสระแก้วค่ะ ตอนนี้ก็ ทำประสบการณ์เกี่ยวกับสมุนไพรอะค่ะ พวกลูกประคบคู่กันกับนวดไทยค่ะ
ถ้าจบแพทย์แผนไทยก็คือเป็นระดับอาจารย์นะครับ ในศาสตร์ของนวดไทยคือท่านใดก็ช่างที่จบแพทย์แผนไทยมา